สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเดชฤทธิ์กรุ๊ป ผู้บริหารแบรนด์ 10X Consulting และ Life Alignmentor ทั้งสองแบรนด์ก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคคลครับ รวมทั้งการให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของการพัฒนาทีม พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ วันนี้ก็ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังถึงตัวหนังสือครับที่ขณะนี้อยู่ระหว่างของการเรียบเรียง แล้วก็จะนำออกมาสู่สาธารณะนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้รับโอกาสและก็ความไว้วางใจจากตัวบุคคล ตัวผู้นำทั้งระดับของตัวบุคคลเลย หรือว่าตัวหัวหน้าทีม แล้วก็ตัวผู้บริหารองค์กร ผู้นำองค์กรหลายแห่ง ที่ให้โอกาสและความไว้วางใจ เข้าไปพัฒนาศักยภาพของบุคคลทีมและก็องค์กรตลอดเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ ก็ในการเข้าไปทำภารกิจเนี่ยก็ครอบคลุมหลายๆบริบทหรือหลายๆลักษณะของตัวทีมแล้วก็ตัวองค์กรและหลายธุรกิจในหลายอุตสาหกรรม ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ อุตสาหกรรมนะครับ ก็ในทุกๆครั้งหลังจากการมีการให้คำปรึกษาแนะนำตัวบุคคลและทีมหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำบันทึกเอาไว้นะครับ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงเป็นการรวบรวมบันทึกหลังจากการทำภารกิจแล้วที่เรียกว่า เอ เอ อาร์ หรือ After Action Review หรือ Retrospective ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยคือถอดบทเรียนกลั่นออกมาแล้วก็เกิดการเรียนรู้อะไรที่เราจะมีการปรับมีการเอาไปใช้ต่อหรือมีเคล็ดลับมีคลิปทริคอะไรที่เราได้เรียนรู้ในการทำภารกิจในครั้งนั้นๆจึงเป็นแง่มุมที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่าเอามาสู่การแลกเปลี่ยนแบ่งปันกับผู้ที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตธุรกิจการงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับนั้นแล้วในการทำงานกระบวนการทำงานครั้งนี้ก่อนจะเรียบออกเรียบเรียงแล้วก็ออกมาเป็นเล่มนะครับ ก่อนหน้านี้ ส่วนตัวผมเองก็มีการ เขียนนะครับ ออกมาบนสื่อที่เราเรียกว่า อีบุ๊ก นะครับ แล้วก็มีได้รับเสียงตอบรับ แล้วก็ให้ โอกาสและโอกาสและความไว้วางใจจาก ทั้ง ลูกค้าที่เป็นองค์กรสถาบันต่างๆ สถาบันการเงินหลายที่นะครับ แล้วก็ มี ธุรกิจองค์กรเอกชน แล้วก็องค์กรภาครัฐอีกหลายแห่งที่ได้กรุณา ได้ ซื้อ ตัว อีบุ๊ก เลือกสรรตัว อีบุ๊ก ผ่านระบบ ของไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อี บี หรือว่าศูนย์หนังสือจุฬา หรือของ Hypertext นะครับ ซึ่ง ได้ เลือกสรรเอาไปไว้ใน ศูนย์ทรัพยากรของท่านก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ในปีนี้ ก็จะเป็นปีที่มีการ เอาส่วนที่ผมได้เรียนไว้แล้วนะทำออกมาเป็นรูปแบบของ Pocket Book เพิ่มเติม จะเดิมไม่ได้มีการทำเป็นตัว Pocket Book มาก่อนนะครับ ดังนั้นก็ เป็นเจตนา ที่จะ นำไปสู่เรื่องของการแบ่งปันเป็นหลักนะ ทีนี้ใน การกลั่น ออกมาเป็นรูปแบบที่จะเป็น Pocket Book เนี่ยมันก็ต้องให้สมกับคุณค่าหรือ value สำหรับ คนที่มีความสนใจ นะนั้นจึงขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า สื่อนี้ Pocket Book นี้จะมี ประเด็นที่เป็นสาระสำคัญมีอะไรบ้าง ก็ Main Idea หรือว่า แนวคิดหลักเนี่ยจะอยู่บนฐานคำว่า ถอดแบบความสำเร็จหรือว่า Success Factor Modeling ตัวย่อผมจะใช้คำว่า S F แล้วก็ M นะครับ เน้นไปที่ประเด็นของการลด ลบล้ม เร่งรุ่ง Fail fast success more ดังนั้นแล้ว จึงเป็น Success Factor Modeling หรือ เอส เอฟ เอ็ม ที่กลั่นจากประสบการณ์ตรงในการ ทำงานอาชีพ ที่ปรึกษา ในสห วิทยาการ การพัฒนาศักยภาพและการบริหารและจัดการองค์กร ทีม แล้วก็การเมน mentor แล้วก็การโค้ชไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือเป็นบุคคลก็ตาม Pocket Book นี้จึงเปรียบเหมือนกับเป็นทวิปริญญา หรือปริญญาคู่นะครับ แล้วก็ ปริญญาคู่ยังไงเป็นทั้งเรื่องของคัมภีร์คู่หูผู้นำแล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ insight เขาเรียกว่า ข้อมูลเชิงลึก ที่มีการ รวบรวม กลั่นออกมา สำหรับผู้ประกอบการและผู้ที่ปรารถนาการพัฒนาศักยภาพสร้างงานสร้างเงินสร้างชีวิตที่รุ่งโรจน์ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเศรษฐกิจ จะขึ้นหรือลงก็ตาม ในประเด็นที่เป็น หมวดหลักๆของตัว Pocket Book นี้จะแบ่งมาเป็นสองหมวด หมวดแรกก็จะเป็นหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของการถอดรหัส Fail Fast Success More คือเป็นการดึงเอาเทคนิคในเรื่องของวิทยาศาสตร์สมองเป็น Brain Based หรือว่า Neuroscience ซึ่งผสมผสานกับจิตวิทยา แล้วก็ผสมผสานกับในเรื่องของการ ถอดแบบ ภาษา ของมนุษย์นะครับซึ่งมันมีทั้งภาษาที่เป็น วจนะและอวจนะภาษาใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเรื่องต่างๆเหล่านี้ มานำเสนอในรูปแบบที่เป็น systemic ก็คือว่าสามารถที่จะเห็นถึงองค์รวมและก็ทำซ้ำได้ เพื่อเป้าหมายสำคัญคือลบล้ม แล้วก็เร่งรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลเป็นทีมหรือว่าเป็นองค์กร ก็ ประเด็นหลักๆเราจะ ใช้ สิ่งที่ ผมได้กลั่นมาจากการทำภารกิจที่เล่าให้ฟังครับว่า ในหลายๆคนหลายๆทีมและหลายองค์กรที่เป็นเลิศเนี่ย ก็มีอยู่สี่เรื่องหลักๆที่เขาจะเน้นครับ หนึ่ง พัฒนาคนให้เก่งเก่งในที่นี้รวมถึงความดีมาก่อนด้วยนะครับมีความมีคุณมีเรื่องของเป็นคนที่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่งควบคู่กันเนาะ ประเด็นที่สองคือสร้างทีม ให้มีความ แข็งแกร่ง นะครับแล้วก็ไปทำให้กระบวนการ มี ความยอดเยี่ยม แล้วก็สุดท้ายคือสร้าง วิธีการยกระดับและสร้างผลลัพธ์ ที่ เยี่ยมยอดเหนือกว่าธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็น สี่ เรื่องหลักๆแต่ในสี่เรื่องหลักๆก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อย อยู่ใน สาระ ที่ถอดเคล็ดลับต่างๆออกมาแล้วมาแบ่ง หมวดที่สองจะเน้นไปที่ การพัฒนาตัวเองนี้เน้นเฉพาะเรื่องของคนบุคคลเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ ไม่ว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ ฉะนั้นแล้ว ตรงนี้จึงเป็น เขาเรียกว่าความพิเศษนะ ที่ ผมได้ดึงมาจาก เคล็ดวิชา ที่ ได้ใช้กับตัวเองด้วย ในแนวทางของดอกเตอร์นโปเลียนฮิล ซึ่งนโปเลียนฮิลฟาวเดชั่น ได้ไม่ได้มีการตีพิมพ์เผยแพร่ออกมาที่เป็นรูปแบบที่เป็น Public อาจจะมีเฉพาะผู้ที่สนใจในกระบวนการที่เรียกว่า นโปเลียนฮิลฟาวเดชั่น Leadership Certification เท่านั้น ก็ เป็นหมวดหมู่ที่จะบอก ถึงเป็นเป็นเป็นหมวดหลักที่จะบอกถึงหมวดหมู่ย่อยที่ว่าด้วยเรื่องของการ เอา ประเด็นที่ดอกเตอร์นโปเลียนฮิลได้ถอดแบบความสำเร็จในสมัยนั้นจากผู้ที่มีความสำเร็จ สูง แล้วก็เอามาสู่ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบเป็นระบบด้วยนะครับแบบที่สามารถที่จะทำกัน เมนทอร์ตัวเองก็ได้นะครับมีตัวอย่างแล้วก็มีเทคนิคในเชิงปฏิบัติให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ตั้งใจกลั่นและก็เรียบเรียงออกมาเป็น Pocket Book ที่จะนำเสนอ ให้ เป็นผลงานที่มีความคุ้มค่าสำหรับคนที่มีความสนใจ ในศาสตร์ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแล้วก็พัฒนาทีมแล้วก็พัฒนาองค์กรนะครับ ก็ วันนี้ฝากไว้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงมีโอกาสมา ขยี้ขยายในบางส่วนที่ เป็นไฮไลท์หลักๆเพื่อที่ผู้ที่สนใจจะลองฟังแล้วก็ถ้า มี Pocket Book ออกมา ก็แล้วสนใจก็คอย ติดตาม จากที่จะได้อัปเดตในระยะต่อๆไป ตั้งใจว่าจะให้แล้วเสร็จ ภายในไตรมาสแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ หวังว่าคงจะพอได้ไอเดียบางอย่าง บ้างไม่มากก็น้อยจากการรับฟังในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาถึงเวลานี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ